สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผมวันนี้เรามาพูดถึงสูทตัวใหม่ที่ผมเพิ่งตัดกับทาง ASSISI นะตัวนี้เป็น MTM ครับไม่ได้เป็น Bespoke นะเดี๋ยวมาดูกันครับ ของการตัดแบบ MTM เนี่ยก็คือการตัดแบบมี pattern อยู่แล้วนะครับคือตัวห้องเสื้อเนี่ยจะมี pattern เป็น sizing อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น 44 46 48 50 แล้วเราก็จะเอาการวัดไซส์ของตัวเราเนี่ยไปทาบแล้วเอาความใกล้เคียงที่สุดไป match กับ pattern ที่มีเพราะฉะนั้นการตัดแบบ MTM เนี่ยก็จะไม่เหมือนกับการตัดแบบ Bespoke ที่ว่า Bespoke เนี่ยจะมีการขึ้นโครงสร้างกระดาษที่เฉพาะสำหรับเราก่อนตัดผ้า1ผืนครับลักษณะของ MTM เนี่ยก็คือมันมีโครงสร้างอยู่แล้วมันมี pattern อยู่แล้วแล้วเราก็แค่ตัด pattern นั้นมาแล้วขยับเล็กๆน้อยๆตอนตัดเย็บเท่านั้นเองครับลักษณะแบบนี้อาจจะมีข้อดีข้อเสียเล็กน้อยนั่นก็คือ fitting อาจจะไม่เหมือน fitting อาจจะมีความแตกต่างแต่เดี๋ยวค่อยอธิบายต่อไปในท้ายๆคลิปไว้กันนะว่า fitting ตัวนี้เป็นยังไงในความรู้สึกผมนะครับตัวนี้ผมตัดเป็น double breasted นะครับลักษณะการวางกระดุมเป็น 6-2 นะครับก็มีกระดุมทั้งหมด 6 เม็ดกลัดเฉพาะ 2 เม็ดด้านขวามือนะครับห้องเสื้อแต่ละห้องเสื้อก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันละกันบางคนก็จะแบบมีกระดุมทั้งหมด 4 เม็ดกลัด 1 เม็ดอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าอาจจะมีกระดุมแค่ 2 เม็ดแล้วก็กลัด 1 เม็ดอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับมันอยู่ที่ลักษณะและรูปแบบในการทำ pattern ของเขาพร้อมกับจังหวะในการกัดกระดุมแล้วกันสำหรับ ASSISI เนี่ยผมค่อนข้างชื่นชอบสไตล์ 6-1 เขามากนะลักษณะ 6-1 ก็คือมีกระดุมทั้งหมด 6 เม็ดแต่ว่ากลัดเพียงเม็ดเดียวคือเม็ดล่างขวานะครับไอสไตล์เนี้ยผมคิดว่ามันน่าสนใจแล้วตัวเองอยากลองมากๆแต่ว่าก็อยากลองในอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับคือถ้าเป็น Bespoke เนี่ยเราก็โอเคสัมผัสมาแล้วว่า styling เขาดีแล้วก็โครงสร้างในการตัดเย็บแบบมือเกือบ 100% จริงๆเนี่ยมันค่อนข้างแบบให้ตัวได้ดีนะว่าอยากลองครับ MTM ว่าเป็นยังไงมันมีสาเหตุด้วยนะว่าทำไมอยากลองเป็น MTM เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละข้อแล้วกันนะครับตอนที่ผมได้สั่งตัดกับ ASSISI เนี่ยผมไม่มีการลอง fitting garment เลยนะปกติ MTM แต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมี fitting garment เนี่ยก็คือจะมีชุดหรือสูทที่เป็นโครงสร้างปกติของตัวแบรนด์นั้นๆครับมาให้ลองสวมใส่ลักษณะการลองสวมใส่นั้นแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถปรับได้จากการขยับไม่ว่าจะเป็น pinch ช่วงเอวหรือการบอกว่าให้เพิ่มช่วงไหล่ออกประมาณ 1-2 นิ้วลักษณะแบบนี้มันคือการขยับจากการมี fitting garment แต่ของผมเนี่ยจะเป็นแบบไม่จำเป็นต้องมี fitting garment เพราะว่าเราตัด bespoke มาแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางช่างครับคือคุณลุกฮันเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวผมสามารถเกลี่ยได้ให้มันใกล้เคียงกับชุดหรือ pattern ที่มีอยู่แล้วสำหรับ MTM ของเขานะครับโดยอ้างอิงกับไซส์ bespoke ที่เขามีอันนี้ถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะสำหรับการที่เรารู้จักกับห้องเสื้อนี้นะครับแล้วเขาสามารถแบบ arrange ให้เราได้โดยที่เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยคือเขาสามารถปรับได้จาก measurement ที่เขามีอยู่แล้วของ bespoke ครับมันมีขั้นตอนหนึ่งที่ใช้เวลานานมากๆสำหรับตัวผมเองนะนั่นคือการเลือกผ้าคือลักษณะการเลือกผ้าเนี่ยก็มีการกลับไปกลับมาครับสำหรับตัวนี้แต่ในใจ มาแล้วว่าจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะ ที่ผมเลือกคือ bunch ผ้าเป็นตัว Stand Even ครับ Explorer ก็เลยปรึกษาครับคิมดาบินว่าเอายังไงดี คิมดาบินก็จะเป็นอีกคนนึงครับที่รู้จักผ้าค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็แนะนำผ้าเจ๋งๆ ให้กับหลากหลายท่านมาแล้วนะ ใครเคยไปตัด bespoke กับ ASSISI น่าจะพอจำได้ครับว่าเป็นผู้ชายตัวสูงๆหน่อยนะครับเขาก็บอกว่าลองเป็นตัวนี้ดิ อันนี้เป็น Dormeuil นะครับของฝรั่งเศส ซึ่งผ้าที่เลือกเนี่ยเป็น wool Thonik เป็น bunch ผ้าที่สร้างชื่อให้กับ Dormeuil ค่อนข้างมากนะครับ Dormeuil เนี่ยก็จะเกิดขึ้นในช่วงปี 1842 นะครับ แล้วก็ทำการซื้อขายผ้าเป็น merchants จากอังกฤษสู่ปารีส คือเขา base ที่ฝรั่งเศสนะครับ ต่อจากนั้นมาก็คือเขาได้สามารถขยายตลาดไปสู่ทั่วโลกนะครับ เราขึ้นชื่อว่าเป็น bunch ผ้าหรือโรงงานผ้าหรือว่าผู้ค้าขายผ้าที่ดีที่สุด Luxury ที่สุดแบรนด์หนึ่งในโลกเลยก็ว่าได้ครับ ก็อยากลองเหมือนกัน เนื่องจากว่า Thonik เนี่ยเป็น bunch ผ้าที่สร้างชื่อให้กับ Dormeuil ค่อนข้างมากนะ เราก็เลยโอเค ลองเป็น Dormeuil ก็ได้ครับ เป็นสีน้ำเงินเข้มๆเลย แน่นอนว่าผ้าที่เราจับนะวันที่เราเลือกสั่งมันอาจจะนึกภาพ Final Product ไม่ค่อยออกว่ามันจะออกมาเป็นไง แต่สิ่งเดียวที่ผมสามารถเล่าให้ทุกท่านได้ฟังได้นะตอนนี้ครับถ้าเกิดใครกำลังจะเลือกตัดนะก็คือผ้าที่เราเห็นครับจะมีขนาดใหญ่ประมาณนี้ แต่ว่าเวลาตัดออกมาจริงครับสีของผ้าจะ drop กว่าปกติอีกหน่อยนึงนะ สมมติเราเลือกสีเข้มไปมันอาจจะอ่อนกว่านั้นนิดนึงนะครับถามว่าแบบเอฟเฟกกับ Final Product จริงๆไหมบางครั้งเอฟเฟกนะสำหรับใครก็ตามที่อยากได้สีนี้จริง ๆ ที่มันเป็นอันเล็กๆแบบเนี้ยแต่พอตัดออกมาแล้วมันสว่างขึ้นอีกหน่อยนึงเนี่ยก็อยากให้คิดนิดนึงครับว่าเวลาเรามองภาพผืนเล็กๆ สีเนี่ยมันจะ intense อยู่แค่นี้ แต่พอมันกลายเป็นตัวเป็นผืนใหญ่ๆเนี่ยสีมันจะ drop นิดนึงนะครับสาเหตุที่ตัดเป็น double breasted เนี่ยก็เพื่อสร้างความต่างเหมือนกันคือตัวเองเนี่ยมี single breasted เยอะแล้ว แต่ว่าเอาจริงๆครับ double breasted อาจจะไม่เหมาะกับคนตัวท้วมๆหน่อยนะ จริงๆ double breasted เนี่ยเหมาะกับคนที่ตัวผอมนะยังไงเราอยากลองมี double breasted สักตัวหนึ่งก็ลองตัดครับพอได้ลองตัดดูก็รู้สึกว่า double breasted ก็ใส่ได้นะแล้วโดยเฉพาะครับการสั่งตัดแบบ MTM ของ ASSISI เนี่ยเราสามารถเลือกกัดได้ทั้งหมด 2 แบบ ปกติแล้วสั่งเป็นแบบ 6 2 เนี่ยเขาจะไม่มีกระดุมข้างในฝั่งซ้ายมือครับเผื่อมาให้ก็คือจะมีกระดุมซ้ายมือฝั่งในเพียงแค่เม็ดเดียวคือด้านบนครับเพื่อให้ตัวสูทเนี่ยหรือตัวแจ็คเก็ตเนี่ยสามารถกัดได้เฉพาะเม็ดนั้นเม็ดเดียวเนาะแต่ว่าสำหรับ ASSISI เนี่ยเขาเผื่อมาให้อีกเม็ดหนึ่งครับเพื่อสามารถที่จะขยับเป็น 6-1 ก็ได้ ในวันที่คุณอยากจะได้ลุคที่ชิลๆแต่บอกก่อนนะครับว่าลักษณะการกัดแบบ 6-1 อาจจะต้องรีดใหม่อีกรอบนึงนะเพราะว่าลักษณะการรีดเขาเนี่ยคือทำให้ roll มันลงมาที่เม็ดที่ 2 ของขวามือเสมอครับถ้าเกิดอยากจะได้สไตล์แบบ 6-1 แท้ๆอาจจะต้องให้ทางเขาเนี่ยครับเป็นคนรีดใหม่อีกรอบสำหรับ MTM Full Canvas อยู่แล้วสำหรับ ASSISI นะครับแล้วก็มี drape อกค่อนข้างสวยงามนะ drape อกเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่ามันฟิตตัวเนาะจากรูปนะครับแต่จริงๆแล้วมันจะมีช่องว่างนิดหน่อยนะครับสามารถสอดมือเข้าไปได้เล็กน้อยนะลักษณะที่มันมี room เล็กน้อยเนี่ยหรือมี drape เนี่ยมันช่วยทำให้เรารู้สึกคล่องตัวมากขึ้นเวลาเราขยับตัวแล้วกันหัวแขนครับหัวแขนก็จะเป็นแบบครึ่งๆก็คือจะเป็น rope shoulder ด้านหน้าจะ clean มากแต่ว่าครึ่งไหล่ไปข้างหลังเนี่ยก็จะมีความ spalla เล็กน้อยคือมีการจับจีบย่นนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เราสามารถขยับเข้าออกได้นะครับการตัด MTM ของ ASSISI เนี่ยจะมีโครงสร้างที่ตัดเย็บโดยเครื่องจักรค่อนข้างเยอะนะสำหรับ Bespoke เนี่ยโหเห็นชัดว่าคนค่อนข้างเยอะมากๆแบบ 90% เลยก็ว่าได้ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะมีเครื่องจักรแบบ 50-50 เลยก็ได้ครับ ได้ความต่างแน่ๆตอนใส่ก็คือตัว MTM มันจะมีความแบบเรียบกว่า เนื่องจากเครื่องจักรครับมันเย็บแบบสนิทจริงๆนะมันเย็บแบบติดกันผ้ามันก็จะชิดกันหรือประกบกันอย่างแน่นนะซึ่งเป็นข้อดีครับคือโครงสร้างทั้งหมดที่เย็บโดยเครื่องจักรมันจะแน่นหนาและอยู่ทนนะครับแต่ข้อเสียก็มีนั่นหมายความว่าการขยับเขยื้อนของเรามันจะถูกล็อก คือผ้าไม่สามารถให้ตัวได้นะเราไม่สามารถควบคุมเครื่องจักรให้เย็บถี่ห่างนะบางจุดที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเครื่องจักรก็จะวิ่งใน SPI ที่เท่ากันตลอดทั้งเส้นครับแล้วก็ตัวผ้าเองก็จะชิดเราประกบกันแบบแน่น ๆ แบบนี้จากแรงกดของเครื่องจักรไม่เหมือนแรงกดของมือครับเราสอยเข็มขึ้นลงแบบนี้เราสามารถควบคุมได้ว่าส่วนใดเราอยากจะให้มันแน่น ส่วนใดเราอยากจะให้มันขยับได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ take out ได้จากการที่ผมลองใส่ Bespoke และ MTM แล้ว แต่ว่า MTM เนี่ย fitting โดยรวมคือสวยงามมาก ถ้าเกิดทุกท่านได้เห็นครับ ก็จะรู้ว่า Double Breasted ของเขาที่เป็น MTM อ่ะถือว่าสวยนะ ช่วงเอวก็เข้าได้ดีประมาณหนึ่งครับ แล้วก็ช่วงสะโพกสามารถโอบเก็บได้ดีนะ อันนี้ยังไม่รวมถึงกางเกงนะครับ กางเกงเนี่ยสามารถขยับได้เล็กน้อย แล้วตัวเขาเองก็สามารถทำออกมาได้อย่างที่ผมอยากได้แล้วกันนะ คือพอมี Bespoke ก็อยากได้กางเกงที่มี detail คล้ายๆ Bespoke ที่ผมเคยมีครับ เพราะชอบ detail นั้นมากๆ แต่ว่า MTM ก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างครับที่คุณไม่สามารถทำได้ feeling หรือ fitting ของกางเกงก็จะดู slim กว่า Bespoke เพราะว่ามันเป็นกางเกงที่ถูก fix ด้วย pattern มาอยู่แล้วตั้งแต่แรกครับ เพื่อให้ง่ายแก่การประกอบร่างกลายเป็นชุดแล้วกันนะ จุดที่ผมชอบของตัวแจ็คเก็ต Double Breasted ของ ASSISI เนี่ยก็คือตัวกระเป๋าหน้าจะค่อนข้างต่ำบางแบรนด์ครับจะทำกระเป๋าหน้าสูงขึ้นมานะครับแล้วเวลาเราใส่ Pocket Square มันจะไม่ค่อยเห็นแล้ว ถ้าเกิด lapel เราค่อนข้างใหญ่ อันนี้เขาปรับต่ำลงแล้วก็ lapel จะดูไม่เฉียงแบบพุ่งจนเกินไปนะ จริงๆ lapel มันก็ควรจะต้องเฉียงเข้าหาหัวไหล่นะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะดูแบบ soft กว่า มันจะดูต่ำลงนิดนึงนะครับ peak lapel ก็เลยดูไม่แหลมขนาดนั้นละกัน ซึ่งถามว่าแบบไหนดีไม่ดีแบบไหนชอบไม่ชอบอันนี้แล้วแต่ reference เลยครับแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันนะ detail เครื่องจักรที่ผลิตครับก็จะเห็นได้ชัดจากพวกรังดุมนะไม่ได้หมายความว่าทุกจุดของรังดุมที่เกิดขึ้นบนตัวแจ็คเก็ตจะผลิตโดยเครื่องจักรทั้งหมดนะครับคือมันมีบางจุดที่ผลิตด้วยมือ แล้วก็หลาย ๆ จุดครับที่ผลิตโดยเครื่องจักรซึ่งเราก็ดูได้จากการกรีดของรังดุมแล้วกันนะครับคือถ้าเกิดเป็น bespoke จริงหรือผลิตรังดุมด้วยมือเนี่ยคือเขากรีดก่อนแล้วค่อยเย็บรังดุมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องจักรก็จะเย็บรังดุมก่อนแล้วค่อยกรีดมันออกนะครับอันนี้ก็เป็น detail เล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับถามว่าซีเรียสไหมผมว่าอันนี้แล้วแต่คนละกันนะบางจุดที่เราอยากโชว์ผมว่า MTM ของ ASSISI ก็ทำให้เห็นครับเช่นช่วงรังดุมที่ lapel ที่เป็น Milanese อย่างเงี้ยครับอันนี้เขาก็ทำเป็นมือให้นะครับแต่ว่ากระดุมที่กลัดอยู่ตรงช่วงกลางตัวอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นเครื่องจักรงานโดยรวมทั้งหมดครับเป็นงานที่ดูแข็งแรงมากๆนะทุกอย่างมันถูกตรึงด้วยน้ำหนักของเครื่องจักรในการตัดเย็บนะครับความแข็งแรงนี้ก็เลยส่งให้รู้สึกว่าแจ็คเก็ตเนี้ยมันมีความแบบแข็งกระด้างอยู่นิดหน่อย อาจจะไม่ได้เยอะครับ แต่ว่าก็จะมีความแข็งแข็งของตัวแจ็คเก็ตเองนะ แต่ว่าบางจุดก็เป็น detail ที่เขาทำมาได้ดีครับ เช่น pick stitch ช่วง lapel เนี่ยผมรู้สึกชอบนะ คือมันมี Detail ที่แบบเราจับแล้วมันค่อนข้างเป็น detail ที่ยอมใจประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยเราได้งาน crafted จริง ๆ เราได้งานมือที่น่าสนใจมากๆจากห้องเสื้อของแบบเกาหลี เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ผมค่อนข้างชื่นชอบแล้วกันนะ ต่อให้มันเป็น MTM ที่มีเครื่องจักรเยอะ แต่เขาก็ใส่งานมือมาในจุดที่จำเป็นจำเป็นเช่นเดียวกันครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นกระดุมกี่เม็ดช่วงปลายแขนหรือกระเป๋าเป็น jaded หรือกระเป๋าเป็น patch รายละเอียดอื่นๆครับผมแทบจะไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าผมบอกให้เขาช่วย customize ให้ผมหน่อยคือแบบเลือกมาให้เลยว่าอยากให้มันออกมาเป็นแบบไหน จริงๆแล้วเขาก็จะเลือกเป็น jaded pocket อยู่แล้ว เนื่องจากว่ามันเป็นชุดสูทนะเพราะผมตัดผ้าทั้งกางเกงและเสื้อเป็นผ้าเดียวกันนะครับกางเกงที่ผมบอกไปว่ามัน slim นิดนึงแต่โดยรวมก็ยังดูดีนะฮะไม่ได้ดูเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน slim เกินไปหรือมันเล็กเกินไปหรือมัน fitted เกินไปนะครับด้านหน้าเป็น double pleated เป็น reverse นะครับ reverse pleat 2 อันเนี่ยสำหรับผมผมคิดว่าพอดีแล้วกันนะ เนื่องจากว่าต้นขาผมค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นการมี pleated เนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นมากๆนะครับสำหรับใครก็ตามที่มีต้นขาใหญ่ตัดเป็น double pleated ไปเลยก็ได้นะ มี side adjuster แล้วก็การวางลักษณะของกระดุมเนี่ยก็จะมีสไตล์ที่ใกล้เคียงกับ bespoke แต่อาจจะไม่เหมือน 100%นะครับ อันนี้อาจจะมีตะขอเกี่ยวเพื่อช่วยลดรายละเอียดบางประการของการตัดเย็บลงไปบ้างแล้วกันนะครับ ดูโดยรวมอาจจะเห็นภาพชัดกว่านะตัวแจ็คเก็ตเนี่ยมันออกมาดูดีมากๆนะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยฟิตกับ ready to wear ค่อนข้างง่าย อันนี้อาจจะเป็นข้อดีของใครหลาย ๆ คนนะครับที่ฟิต ready to wear ได้ดีนะ MTM เนี่ยอาจจะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีที่สุด เป็นการเลือก spend เงินที่โอเคไม่ได้แพงจนเกินไป คุณสามารถตัดได้หลายตัวหน่อย แล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่นานครับ ดูจากโดยรวมเห็นไหมถ้าเกิดเพื่อนๆได้เห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าฟิตโดยรวมมันดูดีมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบอาจจะไม่กลมมากเท่ากับ Bespoke แต่ว่าเฮ้ยมันมีความให้ตัวที่ดี มันมีโครงสร้างที่สวยงามแล้วมันฟิตดีมากๆนะครับ อันนี้เป็น MTM ที่เป็นบันไดสู่ Bespoke ที่ค่อนข้างดีนะ ใครชอบ Ready to wear อยู่แล้ว อยากจะขยับ อยากจะเลือกผ้าเพิ่ม อยากจะตัดบางอย่าง หรือความสูงความยาวที่มันแปลกไปจาก Ready to wear ที่เรามีครับ ตัวนี้ MTM น่าจะตอบโจทย์มากๆนะครับ เนื่องจากระยะเวลาในการรอมันสั้นนะ Bespoke รอบที่แล้วที่ผมตัดกับ ASSISI ครับ ผมใช้เวลายาวนานประมาณ 6 เดือนถึง 9 เดือน อันนี้แบบบวกลบนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งคือผมมาบินไป fitting ที่เกาหลี เพราะฉะนั้นมันร่นระยะเวลาได้ค่อนข้างมากนะครับ คือถ้ารอบ 2 เรา fitting ที่ไทยอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่ามันจะได้แจ็คเก็ตช้ากว่าปกติไปอีกหน่อยแล้วกันนะครับ พอดีผมบินไป fitting ที่เกาหลี มันก็เลยทำให้ระยะเวลามันเร็วขึ้น แต่พอเป็น MTM ครับ MTM มันเร็วกว่าอีกเยอะมาก MTM ตัวนี้ที่ผมสั่งใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งเองครับ คือมันเร็วอะแต่ว่าข้อเสียคือมันไม่มี fitting เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมาเป็นตัวเลยครับ ดังนั้นอาจจะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับใครก็ตามที่ตัดเป็นแบบ bespoke มาก่อนแล้วสำหรับ ASSISI นะฮะ คุณสามารถตัด MTM เราให้เขา based on sizing ของเราของ bespoke ได้นะครับ แล้วมันออกมาไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ถือเป็น double breast ที่ดูละมุนแล้วกันนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า double breasted เนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะกับคนอ้วนๆนะ แต่ว่าโดยรวมครับมันยังดูไม่ ไม่ทำให้เราตัน คือมันยังมีเอว คือมันยังมีการ curve ของทรวดทรงให้เห็นนะครับ จากการตัดชุดแบบ tailor made จริง ๆ อันนี้ต้องยอมรับครับว่า ASSISI ทำได้ดีนะฮะ แล้วด้วยราคาครับที่ถูกกว่า Bespoke อาจจะวันครึ่งๆอ่ะ ผม let's say ง่ายๆนะครับ จะได้เห็นภาพสำหรับผ้าแบบเดียวกัน ถ้าเกิดตัด Bespoke อาจจะบวกขึ้นไปแบบอีกเท่าตัว แต่ว่า MTM ก็จะเป็นแบบราคาที่ต่ำลงนะครับ คนที่ตัด Bespoke ที่ไทยแล้วเราอยากจะได้ MTM การไปสั่ง ASSISI ให้ตัดเป็น MTM เนี่ยมันอาจจะได้ไซส์ที่เหมาะกับเรามากๆก็เป็นไปได้นะครับสำหรับผ้าโทนิกผมว่าเป็นผ้าที่ดีมากฮะเป็น High Twist มานิดนึงด้วยนะในความรู้สึกนะครับ ยับยากนิดหน่อยแล้วก็คงตัวได้ดีนะ แต่มีความ light อยู่นะครับ แล้วมีความโปร่งค่อนข้างสูง อันนี้คุณคิมดาบินเนี่ยเขาเลือกผ้าให้ผมได้ดีจริงๆนะ ใครก็ตามที่อยากลองตัดแบบ Dark Navy สักครั้งลองได้ครับ trunk show ของ ASSISI ครับ จะเกิดขึ้นทุกๆ 3 เดือนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ลองติดตามดูได้ผ่านหน้า IG ของ The Decorum นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Decorum Bangkok หรือ Decorum Singapore นะครับสำหรับใครที่อาจจะบินไปบินกลับสิงคโปร์อยู่บ่อยๆ ส่วนวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ กับ ASSISI Bespoke House ตัวที่เป็น MTM Double Breasted ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกด subscribe คอมเมนต์ก็ได้ครับว่าตัวแรกของคุณครับเป็น Double Breasted หรือเป็น Single Breasted อันนี้อยากรู้เหมือนกันพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ